สวัสดีครับ ช่วงนี้ลำไยรุ่นเม็ดถั่วเขียวแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆเคยเจอไหมครับว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ ลำไยถึงแตกดอกออกมาอีกครั้งหนึ่ง แซมกับ ช่อของลำไยที่เป็นลูกแล้วที่เป็นเม็ดถั่วเขียวแล้ว หรือว่าเป็น เม็ดมะเขือพวงแล้ว เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ ถ้าเคยเจอก็ลองถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าไม่เคยเจอก็ลองติดตามดูคลิปนี้ครับ เพราะว่านี่คือ ช่อง RungYoutube ครับ ทำลำไยเป็น ทำลำไยแล้วรุ่ง ต้องดูช่อง RungYoutube ครับ เปิดน้ำใส่ถัง ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ผสมด้วยกากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลเราจะใส่ ถังสองร้อยลิตรนะครับ เราจะใส่ประมาณสองลิตรครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองต้นทุนนะครับ ปกติแล้วต้องใส่ประมาณสิบลิตรนะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตร แต่เราต้องประหยัดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ยุคนี้ยุคโควิด ไม่รู้ว่า จะได้ขายดีหรือไม่ได้ขายก็ไม่ทราบ ต้องลดต้นทุนก่อนนะครับ ใส่กากน้ำตาลเสร็จแล้วก็ผสมด้วย humic acid และ fulvic acid นะครับ เพื่อจะให้รากลำไยนั้นขาว รากเดินสะดวก แล้วก็ปรับปรุงดินไปในตัวครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมี ฮอร์โมน จำพวกน้ำหมักชีวภาพนะครับ น้ำหมักชีวภาพที่ หมักไว้เองไว้ใช้เองนะครับ เป็น น้ำหมักสังเคราะห์แสง หรือว่าน้ำหมักซาวข้าว หรือว่าน้ำหมักผลไม้ก็ใส่ได้ครับ คิดออกหรือยังครับว่าผมกำลังทำอะไรผมจะเฉลยเลยก็ก็แล้วก็แล้วกันนะครับว่านี่คือการล้างสารลำไยครับ สำหรับการล้างสารลำไยนะครับหนึ่งปีเราจะทำหนึ่งครั้งในช่วงที่ ลำไยกำลังเป็นเม็ดถั่วเขียวนะครับ ถ้าไม่ทำนะครับถ้าไม่ทำลำไยของเราก็จะแตก ดอกออกมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่เคยเป็นอย่างที่เคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้น ต้องทำปีละครั้งนะครับปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวนะครับ สำหรับ น้ำที่เราล้างสารนี้นะครับ สามารถผสมไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันเชื้อราได้นะครับถ้ามีก็ใส่ลงไปได้ครับ อย่าลืมครับปีหนึ่งทำหนึ่งครั้งเพื่อความสมบูรณ์ของลำไย เพื่อลำไยจะได้ไม่หงอยนะครับ สำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกลำไยทุกท่านนะครับ อย่าละเลยเป็นอันขาดนะครับ การล้างสารนั้นมีประโยชน์ครับ เพื่อจะเพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินเพื่อจะทำให้ดินนั้นร่วนซุยทำให้ดินระบายน้ำได้ดีนะครับ และเพื่อไม่ให้ดอกแซมออกมากับช่อผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผสมเสร็จแล้วก็ปล่อยออกมากับระบบน้ำสปริงเกอร์เลยนะครับ เพื่อจะได้ล้างสารลำไย ล้างสารโพแทสเซียมคลอเรตและโซเดียมคลอเรต ไม่ให้ตกค้างไว้ในดินนะครับ ถ้ามันตกค้างอยู่ในดินมันก็จะทำให้ลำไยนั้น ออกดอกอีกรอบหนึ่ง นะครับ ครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเกษตรกรทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำก็ลองทำดูนะครับถ้าใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองทำดูครับอาจช่วยท่านได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ